สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> เอามาแล้วนี่คือหันแต่หลังบาดนี่
เมียนอยู่เมียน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 
โอ้เมียนอยู่เมียนอยู่เมียนอะไร
โอ้ยเมียนทุกอย่างทุกแนวละเมียนกันขยะ
โอ้เมียนขยะนะครับพี่น้องอ่ะ
ถุงยาง
โอ้ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับมื้อนี้
ขอบคุณทุกทุกคำอวยพรทุกกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาง
ทุกคำอวยพรทุก
เอฟ ซี ทางพี่ทางน้องทาง
โอ้
ทุกคนล่ะคือบรรยายไปบ่เบิด
อืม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 
ที่ ให้ คำอวยพรให้กำลังใจ
อืม
ให้เปียดปัจจัยมา <laughs> ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเด้อ
<laughs> ครับผมนะครับ
ค่ะ
ความฮักความแพงให้แม่ลำเภา
ค่ะ
กับอาจารย์ตายกับอีแม่ปีกับอีพ่อโต้งนะเอาคลิปนี้เฮ็ดหยังพี่น้องเฮาเบิ่งเฮากิน
จ้า เอ้า
ได้อะไร
สิ เมนูปลาป่า
ไปเมนูปลาปลา
ปลาป่าพี่น้อง
เพราะว่าหาปลาก็ต้องกินปลา
หาปลาก็ต้องกินปลาเมนูปลาป่า
เอา ได้หยังแม่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ
อันนี้
สู่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮากิน
อันนี้หนึ่งปลา อันนี้หนึ่งปลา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 
เอา โอ้เห็นแต่หางพี่น้อง
เห็นตาหางตาหาง
โอ้ปลาอิหยังนี่
<laughs> อันนี้มีปลาปลา ปลาขาวใหญ่ปลา
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนโอ้หนึ่งปลา
ปลาคอปลาตะเพียนพี่น้อง <laughs> ได้ ได้มา
โอ้หนึ่งปลา
ค่ะ
อันไหนอีกหนึ่ง
ปิ้งปลาไหล
โอ้ ปิ้งปลาไหลครับพี่น้อง
ปิ้งปลาไหลพี่น้อง
อืมปลาไหลไปใส่เบ็ด
แม่นไปใส่เบ็ดมาก็เลยที่แรกว่าสิ
โอ้
ว่าสิขัวสิอ่อม
อืม
แต่ได้เฮ็ดกิน อันงวดก่อนก็เฮ็ดกินแล้วซั่นก็เลยลองปิ้งให้อาจารย์ตายแต่แม่ลำเภาบ่กินดอก
อืมอีพ่อโต้งก็กินได้นี่
กินปิ้งให้อาจารย์ตาย
กับอีพ่อโต้ง
พอตรงแม่ปีเรากินอยู่
โอ้ได้แสดงว่า คลิปนี้ได้ปิ้งปลา
ปิ้งปลาไหล
ปิ้งปลาไหล
กับตำบักหุ่งคือเก่าละ
กับ ตำบักหุ่งกับไอ้หนึ่งปลา
แม่น
อ๋อหนึ่งปลาซาเวนโอ้บักหุ่งครับพี่น้องบักหุ่งโคนมาสั่น
จ้ะ บักหุ่งมันโคนหน่วยน้อยๆเด้
โอ้เขาโอ้เข้าเข้าใจว่ามันนึกว่าสายพันธุ์ใหม่บ่แม่น
บ้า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 
บักหุ่งโคน โอ้บักหุ่งมา
ทำหน่วยบักม่วงนี่แหม่ ทำหน่วยบักม่วงนี่แหม่
บ่ โอ้ฝนตกมื้อนั้นบักหุ่งมันล่มนำบ่
แม่นมันล่ม
โอ้ยที่ว่าย้ายย้ายมาจากในบ้านมาบักหุ่งโคน
แม่นบักหุ่งโคน
โอ้ ยว่ามันสายพันธุ์ใหม่บักหุ่งโคนแนวไหนเนาะบักหุ่งโคน
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องบ้านนี้บักหุ่งมันล่มเห็นไหมเงามันโคน
เมนู
<laughs>
เมนูปลาป่าทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้นี่ก็เป็นปลาเอือบ
ปลาเอือบตั้งพุ่นละ
อื
แต่ตอนเฮาบ่อยู่แม่ใหญ่ได้เอือบไว้ในตู้
มโอ้โอ้โอ้
ไว้ตากมื้อใดก็บ่ได้ตากจักเที่ย
เนี่ย
ญาติได้ใส่ปลาแดกอยู่
โอ้บ่บ่บ่ใส่ปลาแดกก็รอรอเบิ่งแดดจังหน่อยก่อน
รอเบิ่งแดดจักหน่อย
รอเบิ่งแดดจังหน่อยก่อนพี่น้องอ๋อนี่ก็แม่นด้วยกันบ่นี่
อันนี้ก็ปลาอยู่ในตู้เย็น
อืม
เอาหมักแล้วก็สิใส่ปลาแดกกันตัวปลาตองดินี่
อืมอืมปลาตอง
มีแต่ตัวใหญ่เด้นี่
อืมครัวบ้านทุ่งครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งลมแล้วพี่น้องบ้านนี่ลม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 เอาหาผักกินกับตำบักหุ่งแม่
ครัวบ้านทุ่ง กินกับหาผักกับ
ได้ได้ผักหยังเนี่ย
สิไปหาเก็บผักเกษตร
ผักเกษตร
ผักเกษตรกับอันซื้อทั่วผู้ไว้วันนี่
โอ้ ใส่บักทั่วผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แล้วกัน
อืมโอ้แซ่บคักแล้วค่ะ
ซื้อทั่วผู้ไว้วันนี้
แซ่บคักแล้วคันว่างสั่น หมักถั่วพู
แม่น
ผักเกษตร โอ้
ตัวผู้
ถั่วพู กินกับตำบักหุ่ง
ซื้อ ซื้ออยู่ตลาดนัดเมื่อวาน
อืมกินกับตำบักหุ่งพี่น้องอู้น้ำลายไหลแล้วเว้ามา
มา มาละสิบบาทเด้นี่เนาะ
โอ
เพิ่นเอาให้
้ นะครับพี่น้องมาละสิบบาท
แม่นมาละสิบบาทสิไปจ้างกับผักเกษตรอ่อน
อืม ผักเกษตรเจ้าของนี่ล่ะนะครับ
แม่นผักเกษตรเจ้าของนี่ล่ะ
เออเอาปลาสันเฮาไปจองผักเกษตรนำกันครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาพี่น้องเก็บผักเกษตรนำกันนะครับใส่ล่ะต้นเฮา
มีเก็บต้นเตี้ยหรือต้น้ต่ำ
โอ ฮะ
มีต้นเตี้ยมีต้นสูงมีต้นต่ำ
เอาต้นใดก็ได้
<laughs> มีต้นมีแต่ต้นมินเอาดีกว่า
อืม โอ้มินเอาดีกว่าโอ้มินเอาดีกว่าว่าซั่นแม่นพ่อว่าพี่น้อง
เอา
โอ้ผักกะผักกฐินอ่อน อืมผู้คนเอิ้นผักเกษตรผู้คนเอิ้นผักกฐิน แม่แม่เอาเนินอ่อนนี่เด้อแม่นี่นี่
จะเอาหน่วยอ่อนๆ
นี่นี่ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่
มันหลายอยู่มันหลายอยู่แน่ก่อนแน่ก่อนแน่ก่อน
ผัดจิ ผัดจิว่าอย่าซี้ผัดจิว่า
อย่าอย่าซี
<laughs> อย่าซี้
อย่าซี
อยู่ข้างกระท่อมครัวน้อยล่ะพี่น้องหากินง่ายๆบ้านแม่บ้านเฮานะครับพี่น้องหลายๆคนแบบโอ๊ยข้อยอิจฉาหมู่เจ้าเด้ว่าซั่น
อย่าซี
อยู่ง่ายกินง่ายข้างนอกหมู่เจ้าเนาะง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆนะครับ
แม่นผู้ใด
นะครับ อืมอะ
อยาก ธรรมศาสตร์
แม่นๆเอ้า
คือแม่ลำเภาก็มาเยี่ยมมายามได้เด้
แม่นนะครับพี่น้องเฮาผู้สิมาปิดวงนำกัน
อ แม่นค่ะ
ถ้าบ่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงวันที่ยี่ยี่สิบสองติ
ค่ะมาเด้อ เดิน
ยี่สิบสองสิงหา นะครับพี่น้อง
เดินทางมาตะเวนเว้น
เดินทางมาแต่เว้นนะครับพี่น้อง
แม่นจะสามารถคำมาตะเวนเว้นมาเล่นน้ำแม่ลำเภาก่อนยามมื้อแลงจะค่อยม่วนนำกัน
<laughs> อ่ะ โอ้เพราะ โอ้ได้หลายเติบ อื
<laughs> หาเรียกเอาแต่อ่อนอ่อน
มเอาเอาตัวน้อยอ่อนเอาตัวน้อยอ่อนนี่ฟังทางนี้ก็มีนะครับพี่น้องโอ้ยตำบักหุ่งเดี๋ยวรอพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ
แม่ใหญ่
เอ้าได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
บ่เอาหลายดอก
อืม
บ่เอาหลายดอกลงมาก็ กินบ่พอมีหลายผักอยู่
โอ้มีหลายผักอยู่
มีหลายผัก
นะครับพี่น้องเอ้า
โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีได้จ้องอีกจังคำก่อน
ใส่ เนี่ยว่าอะไร <laughs> จอย โง่ว่าแต่ไหนมีแต่แนวกินพี่น้องอ้อมเฮียนอ้อมซ่านอยู่โอ้ยจะมันดี
เฮียนอยู่
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอิ้นตากับยายมากินข้าวก่อนนะครับแม่ใหญ่กับแม่ใหญ่ นะครับพี่น้องเขาถามว่าอันบ่ได้ไปอันอ่าเมียงเลยนำหัวหน้าติว่าซั่น
โอ้ยอยากไปพี่น้องอยากไปอยากไปแต่ว่ามันจั่งใดล่ะมันได้
อืม พี่น้องสิมาหา
มันมีธุระ มันมีธุระไว้ก่อนแล้วพี่น้องสิมาหา
อ๋อ
พี่น้อง
ก็เลยบ่ได้ไป
ทางกาฬสินธุ์สิมาหานัดเพิ่นไว้
อ๋อ
นัดกันไว้เราบ่รู้จักว่าเพิ่นสิได้ไปเนาะ
โอ้
ก็เลยนัดกันไว้แต่มื้อ
อืม
วานแต่ยามเช้าวานพู้นล่ะนัดกันไว้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาเล่นนำซั้นเดะ
โอ้ นะครับ อืม
ก็เลยเอ้าจั่งใดก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องเราส่งกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปช่วย
อ๋อ
ทางน้ำท่วมทางจังหวัดเลยอะ
โอ้
ไทยช่วยไทยไทยไม่ทิ้งกันเมื่อคืนนี่ไปไลฟ์สดนำหัวหน้า
อ๋อ แม่น
ได้มีโอกาสได้ไปไลฟ์สดไป ร่วมกันไลฟ์สด ยอดเงินพี่น้องยอดเมื่อคืนนี่
แม่น
แม่ลำเภา
เอาขนคิงลุก
ขนคิงลุกพี่น้อง
ตัวเลขยังบ่นิ่งได้ได้บาทไง
ตัวเลขยังบ่นิ่งแต่ว่าตอนคณะสุดท้ายตอนปิดคลิป
อ๋อ
ยอดเงิน หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ ตัวเลขยังบ่ได้นิ่ง
ขนคิงแม่ลำเภาลุกเลย
แค่แป๊บเดียว
แค่แป๊บเดียวคือ คือน้ำใจของคนไทยน่ะ คนไทยไม่ทิ้งกันน่ะพี่น้อง
อื
ยอมรับยอมรับน้ำใจคนไทยอีหลี
ม
แต่ว่าหัวหน้าทันได้ปิดคลิปเด้อ เพราะว่าเที่ยง
เที่ยงแม่นบ่ โอ้ เที่ยงว่าซั่นนะครับพี่น้อง
แม่น
เอาผู้ใด อ่า พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่อยากร่วมบริจาคสมทบทุน
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ช่วยเหลือน้ำท่วมจังหวัดเลยครั้งนี้นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ก็ติดต่อได้ที่หมายเลขไอ้บัญชีของเอ่อคุณแม่สุภาพ
แม่นค่ะ แต่ติดต่อไปทาง
ติดต่อกับทางบอสโจก็ได้นะครับ
จั่งใดก็รับรองว่าพี่น้องเรามีอยู่แล้วเพราะว่าพี่น้องเราเอฟ
แม่นครับ โอ
ซี ของสาวน้อยล้วนๆเลยค่ะ
้นะครับ แม่นแม่นนะครับ ที่หัวหน้าเพิ่นบอก
อาจั่งใดส่งกำลังใจพี่น้องเด้
แม่นนะครับแม่นำพ่อครับพ่อใหญ่ใต้อยู่ท่ารับพี่น้องก่อน
อค่ะ จ้ะ
นะครับอย่าฟังอย่าข่าวเอ้า
เอ้า
ไม่ยัง
บ่บ่แม่นปลาอีแม่ลำเภาไหม้แล้วติ
<laughs> อ้าวจะคุยกันกับพี่น้องเฮาอยู่อะอืมมากินตำบักหุ่งกับปิ้งปลายาวครับเอาออกซะแม่เอาออกซะใส่เบิ่งโอ้
<laughs> เกือบไหม้
โอ้โอ้บ่เพิ่นตั้งเป็นตัวสีนี่แม่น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 
ติแม่นบ่ เออทีนี้เอาเอาหม้องนี้ใส่จักหน่อยหนึ่งน้อยๆหนึ่งนะ
นี่ อ่าๆโอเคโอเคครับพี่น้องอ่าพ่อใหญ่มาพอดีครับพี่น้องบ้านนี้พอดีเลยครับอ่า ยายยายไปหยังก่อพ่อ
ไปอันบ้านเราโพไปหาแม่อำ
เพิ่นยายเลาไปหยัง
ไปหาตักเตียน
ไปหาตั๊กแตนห้วยว่ามันจะแซ่บจ้ะ
เจ้าว่า
โอ้ไปหาตั๊กแตน
หาตักเตียนว่าเอาตักเตียนมาอยู่ข้างจังไดบ่
อืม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 เอ้า
เอ้า
อันไหนวะ
น้องสามดิ
ถามไปอัน ไอ้หยังเกาะไป
ของสำนักงานพุ่นน่ะ
สำนักงาน
เอ้า
ถามไปสำนักงาน
ทำงานจังไดเนาะคือว่ามากินข้าวก่อนจังไป
อืม อืมเขาจะไปเบิ่งของ ไป
ได้ยินว่าสิไปอันนำหัวหน้าเด้อล่ะ
ขึ้นของ
โอ้ไปอัน
ไป
นี่เลย
แม่นว่าซั่นล่ะ
เมืองเลยครับไปเมืองเลย
แจกมามาพะนะเพิ่นว่า
อย่างว่ามา
หัวอยู่เมื่อคืนนี่
<laughs> ไปแจกอาหารญี่ปุ่นแจกสิ่งแจกของนำอันหัวหน้า
มามา
จ้ะ
อืมโอ้ห้างนก
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้ยบรรยากาศ <laughs> ห้างนกห้างนก
อ่า
เออ
นี่แหละคนอยู่ไหนมันก็อาศัยของหันเนาะ
โอ้ โอ้ห้างนก บ่ได้มาเฮ็ดอยู่นี่ดอกพี่น้องผมเป็นผู้เอามาเฮ็ดไว้ให้
บ่
<laughs> เอามาแต่ไปรับวังไอ้กระบินมาโอ๊ย
มันตกตกมาตาราง
อันฝนลมมีเป็นลมน่ะคือเฮ็ดของเราพังลงมา ผมไปเห็นผมเลยเอามา เนี่ยพี่น้องเอ้า มากินข้าวนำกันครับกิน
บ่บ่เห็นเด้บ่เห็นนั่น
อันไหน
อันนี้บ่เห็นโดนหรอก
โอ้นกอันกระจอกฟ้านี่เนาะเขาเอิ้น
แม่น
อืม นกกระจอกฟ้าโอ
มามากินข้าวโอ้ย้
ตำบักหุ่งกับ
ตำหุงไหม
ไอ้
คักคนแล้วมั้ง
ยังก็อันบักตัวผู้
ลูกผู้
พี่น้องอืม เอาเอาเอาอันอาหารโปรดมาแม่บ้านนี่
อี
อาหารโปรดอาหารโปรด
นวลกับอีแดงปล่อย
โอ้ยเนื้อไก่แดงก้อนโอ้
นอนพุ่น บ่ได้เที่ยวเพิ่นมักยัง
เป็นย่างเนี่ยซั่นล่ะ
เพิ่นกินคักหลายเพิ่นอืดท้องให้โว้
เออ
เอาให้ก็บ่กินไหม
กินจนจุกอ่ะ
จุกแล้ว
อื
ย่าง
ม อืม กินจนจุก
พุ่นละพาน้องย่างอยู่กินหญ้าก็งอง้
บ้าเอ ย
ปิ้งให้เลย
โอ
ปิ้งได้บ่ปิ้งได้
้สุดยอดตัวนี้ไหม
<laughs> ปิ้งให้เลย
อื ม
ปลาเงา
ปลาเหี่ยว ปลาเหี่ยวคือกันพี่น้องครับ
ลอง ชิมตำหุ่งกันเถอะ
มันตำหมู
อืมครับ
สุดยอดเลย
เนี่ยพูด
นัว
สุดยอดเลย
แล้วกินอ่ะ
อืม
ยังอีกอยู่เด้ ยังหนึ่งปลาอีกอยู่
มีอีก
หนึ่งปลาสม
หนึ่งปลา
อืม
หนึ่งปลาส้มปลาตะเพียน
หนึ่งปลาสมหนึ่งปลาสมนะครับพี่น้องหากินข้าวนำกันครับ อืม บักหุ่งโคนได้บ่นี่
เฮ้ย
นี่ล่ะ
งาน
เคยเห็นบ่บักหุ่งโคน
ฝนฝนหุ่งกับบ่หุ่งน้องคนยังไงมาร่มเนาะ
ผมเข้าใจว่าเป็นพันธุ์ใหม่ว่าบักหุ่งโคนนี่ แซ่บบ่พี่น้อง อืม ตำบักหุ่งโคนแซ่บ <laughs> นี่ได้ว่าบักหุ่งโคนบักหุ่งโคน บ้าคือมีแต่พันธุ์แขกดำวะวะ มีแต่พันธุ์แขกดำพันธุ์นั่นพันธุ์นี่เพิ่นเอิ้นบ้า
เอาไปเบิดป่ะเนาะเอาไปเบิดป่ะเนาะ
ใช่เลย
เอาไป
เอามาลด
บ่ปลาหนึ่งอีกไหมก็
อืมเนาะ
อันนี้ปลาสม
อืมหนึ่งปลาสมครับพี่น้อง
หนึ่งปลาสมหนึ่งปลาสมแต่ว่าอยู่พุ่นมันปลาตะเพียนกับปลาทู
สุดยอดเลย อืมอืม
เดี๋ยว มาเบิดมันสิบ่อัน
อืม
นั่น มันสิบ่
เนี่ยอิหยังวะ
โอ้ยมันท่ามือ
โอ้ น้ำมันทำ <laughs> เล่นดินเล่นหญ้า ในน้ำมันทำ โอ้นี่ปิ้งปลาเหย้า อืม ผมละเขาใจว่ามันบักฮุงคนมันเป็นสายพันธุ์ใหม่บ่วะ
ยายว่าบักฮวงคน
บักฮุงคนมันแนวใดบักฮุงคนไปเอามาตำเนี่ยพันธุ์ใหม่ มันได้ใส่เป็นบักฮุงมันโคนล่มลงโอ้ยนั่นน่ะ อืม
มามากินข้าวน้ำกัน
มาครับมา
แซ่บๆตำบักฮุงอืม
เขาขึ้นเหนียวขึ้นเขาเหนียวแต่ว่า
อืมเดี๋ยวนี้อืมบักตัวผู้ อืม อืม
ข้าวเหนียวยัง
อืม
แต่ว่าข้างไว้อยู่ข้างไว้เทิงไว้
ของแซ่บของแซ่บ นะครับพี่น้อง
มันกินเบิด
ตำบักหุ่งคน จะปิ้งปลาย่างครับพี่น้องครับเอ้า
หนึ่งปลาส้ม
ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องครับนะครับที่มีให้ครับช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ
ค่ะ
ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจนะครับพี่น้องเอาสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าวครับพี่น้องครับสวัสดีครับ